แม่เจ้า เปรี้ยวมาก โอ๊ยทำพริกเกลือ
ทำพริกกับเกลือที่ไหนมันจะไม่อ้วน
ที่นี่ไงจ๊ะ ฮัลโหล นี่นี่นี่ ดิฉันจะใช้แต่เรื่องเกลือชมพูจากซอลต์ เกลือชมพูมีแร่ธาตุนานาชนิด คนจะลดหุ่นมันต้อง balance แร่ธาตุในร่างกายอันจะใส่เกลือชมพูลงไป อันนี้นะจ๊ะ ใส่แทนน้ำตาลได้เลย แต่เด่นมันคือน้ำตาลหล่อฮังก๊วย ก็ใส่เข้าไปให้มันกลมกล่อม แต่พอจิ้มนะ เร็วขึ้น กลมกล่อมขึ้น อยากได้ใช่ไหมจิ้มอายาก้าเหลือง อายาก้าเหลือง ดีมาก เอาจริงคนลดหุ่นทุกคนอ่ะควรมีสองไอเทมนี้ติดบ้านไว้จ้ะ กิน มะม่วง จิ้มพริกเกลืออย่างสบายอกสบายใจต่อก่อนนะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวอ้วนจ้ะ อืม ความเปรี้ยวหายไปไหนวะ